สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้ครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ทีมของเราก็เอาชนะบอร์นมัธไปได้ 3-0 นะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่ฟอร์มการเล่นของทีมเราโดยรวมเนี่ยค่อนข้างดีเลย และสามารถเก็บคลีนชีทได้สำเร็จ คาเซมิโร่ ลุคชอ และดาบิด เดเกอายังโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงมาคัส แรชฟอร์ดครับที่ยิงประตูติดต่อกันมาหลายนัด นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องน่ายินดีอย่างดิโอโก้ ดาโลครับที่กลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังจากมีอาการบาดเจ็บ รวมถึงรีซานโด มาติเนสที่กลับมาจากฟุตบอลโลกนะครับ แต่ข่าวร้ายในเกมนัดนี้ คืออาการบาดเจ็บของดอนนี่ ฟันเดอร์เบคครับที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรก เอริก เทน ฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าอาการของดอนนี่ไม่ค่อยดีเลยนะครับ และเราจะต้องรอดูภายใน 24 ชั่วโมงว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง และเหมือนล่าสุดก็ยังไม่สามารถประเมินอาการแน่ชัดได้นะครับ ซึ่งจะต้องรอทีมแพทย์ตรวจวินิจฉัยให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน ก็หวังว่าจะหายกลับมาลงสนามได้ไวนะฮะ ตรงนี้ เกมนัดนี้ครับได้สร้างสถิติที่น่าสนใจอย่างมากครับสำหรับตัวเอริก เทน ฮากด้วยนะฮะ นั่นก็คือเขาเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคนแรกนะครับ ที่คุมทีม 25 นัดแรก ชนะไปถึง 18 เกม สูงที่สุดนับตั้งแต่มีมาฮะ นอกจากนี้ฮะ เกมนี้ยังมีอีกหนึ่งสถิติก็คืออเลฮันโด กานาโชครับ เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยคนที่ 3 ครับ ที่สามารถทำแอสซิสต์ได้ในโอลด์แทฟฟอร์ด โดยเขาแอสซิสต์ให้ลุคชอครับทำประตูได้ในลูกที่เรานำ 2-0 นั่นเองครับ มีรายงานล่าสุดนะครับจากซามูเอล ลัคเฮิร์สครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยสนใจเซ็นสัญญาแจ็ค บัตแลนด์ผู้รักษาประตูของคริสตัลพาเลซครับมาเป็นตัวสำรองของดาบิด เดเกอาในครึ่งฤดูกาลหลังจากนี้ฮะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยทีมเราก็เริ่มมีข่าวคราวกับผู้รักษาประตู เนื่องจากนิวคาสเซิลเรียกมาตินดูบัฟกากับทีมครับ โดยจะเป็นดีลการยืมตัวนั่นเองนะฮะ ล่าสุดทางซิมอนสโตน tier 1จาก BBC รอรี่วิทเวล tier 1จากแอตเลติกและฟาบิซิโอโรมาโนฮะนักข่าว tier 2ก็รายงานเรื่องนี้แล้วเช่นกันนะครับ รอรี่วิทเวลเนี่ยยังเสริมอีกว่ายูไนเต็ดได้พิจารณาที่จะเรียกดีนเฮนเดอร์สันครับกลับมานะ แต่รู้สึกว่าเขาทำได้ดีกับ Nottingham Forest ครับ และเขาจะได้เล่นต่อเนื่องถ้าเขาอยู่ที่นั่น นอกจากนี้วิทเวลรายงานว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยยังสนใจในตัวอารอนวานบิสซาก้าด้วยนะครับ รวมไปถึงวูฟแฮมตันก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่สนใจเช่นกัน แต่ผมว่าวานบิสซาก้าฟอร์มกลับมาดีแบบนี้ อาจจะยังไม่ขายในตลาดหน้าหนาวนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ หลังจากเมื่อวานครับได้นำเสนอข่าวที่ทีมเรามีความเชื่อมโยงกับโอลิวิเยชิลูฮะวันนี้ฟาบริซิโอโรมาโนฮะนักข่าว tier 2รายงานว่าแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดแต่เอซีมิลานจะขาดชิรูไม่ได้ครับในตอนนี้ และดีลนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้ด้วย คาดว่าชิลูจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้า หลังจากทั้งนักเตะและเอซีมิลานเนี่ยบรรลุข้อตกลงด้วยการพูดคุยไปแล้วในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับผม ข่าวสุดท้ายของวันนี้ฮะเจมส์ ตักเกอร์ฮะจากเทเลกราฟรายงานว่าดาบิดเดเกอาเนี่ยมีแนวโน้มนะครับว่าจะต่อสัญญากับยูไนเต็ด หลังเจ้าตัวพร้อมฮะที่จะลดค่าเหนื่อยลง ซึ่งตอนนี้เขารับอยู่ที่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ เขายอมลดเพื่อที่เขาจะได้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป ซามูเอล แลคเฮิร์สครับก็ได้รายงานด้วยว่าเดเกอาเนี่ยหวังว่าเขาจะได้จบอาชีพการค้าแข้งที่ยูไนเต็ดครับ เขามองว่าที่นี่คือที่ของเขา เขาอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหลายปี เขารู้สึกเป็นเกียรติและมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ที่นี่ โดยสถานการณ์ตอนนี้เขารู้สึกสบายใจนะครับ และเขามองว่ามันจะจบลงด้วยดีครับ อย่างที่บอกไปครับผมเป็นหนึ่งคนครับที่อยากให้เดเกอาอยู่ต่อนะครับ ก็หวังว่า จะ เซ็นสัญญากันเรียบร้อย นั่นเองนะฮะ หวังว่าหวังว่าและหวังว่าจริงๆนะครับ ทั้งหมดนี้ฮะคือข่าวของคลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าครับสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย มุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ